สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป้าแต้ story นะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีไก่อีกตัวหนึ่งค่ะ บอนสีไก่ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าไก่เดชานะคะ เรามาดูลักษณะของบอนสีไก่เดชานะคะ บอนสีไก่เดชาก็จะมีลักษณะพื้นใบค่ะ ที่บางมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะแทบจะมองเห็นมืออ่านิ้วมือของป้าแต้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีลักษณะใบนะคะ เป็นรูปหัวใจค่ะ มีปลายใบที่แหลมนะคะ นะคะ เส้นกระดูกของใบจะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ หูของใบก็ค่อนข้างสูงค่ะ นะคะ และจะ มีหูนะคะที่ จะชิดกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แทบชิดติดกันค่ะ อ่านะคะ แล้วก็มาดูรอยหยักระหว่างหูนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะมีอ่าขอบสีแดงค่ะ และก็จะมีอ่ารอยเส้นสีแดงนะคะ เชื่อมโยงมาถึงสะดือนะคะ รอยหยักก็ยังไม่ถึงสะดือนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับไก่เดชาต้นนี้นะคะ อ่าค่อนข้างโตเต็มวัยแล้วค่ะ ก็มีการกัดสีของใบนะคะ ที่เป็นจุด แต้มสีขาวนะคะ เป็นจุดแต้มเป็นแผ่นสีขาวแบบนี้นะคะ กระจายไปทั่วทั้งใบนะคะ แล้วก็จะมีพื้นใบเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆนะคะ ไก่เดชานั้นนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ไก่เดชานะคะ อตอนเขากัดสีใหม่ๆนะคะ นะคะ จุดแต้มนี้จะยังไม่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะออกเป็นลักษณะออกจุดแต้มนะคะ เป็นสีขาวออกชมพูหน่อยๆนะคะ อันนี้โตเต็มวัยแล้วก็ใบก็จะกัดสีเป็นสีขาวเลยนะคะ นะคะ เส้นกระดูกของใบก็จะออกจะเป็นสีแดงนะคะ สีของลำต้นเป็นสี ดำนะคะเพื่อนๆนะคะ กระถางลึกไปหน่อยนะคะ มองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ นะคะลำต้นก็จะเป็นสีดำนะคะ มีเส้นสะพานด้วยค่ะ เส้นสะพานออกสีน้ำตาล นะคะ สำหรับไก่เดชานะคะ ต้นนี้กำลังแทงหลอดอีกหนึ่งหลอดค่ะ นะคะ ตอนที่ป้าแต้สั่งซื้อมานะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะป้าแต้ก็เลยมาแยกได้สองสามกระถางนะคะ แบ่งปันไปให้เพื่อนหนึ่งกระถางนะคะ นะคะ สำหรับไก่เดชานะคะ ก็เป็นบอนสีตระกูลไก่อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่มีความสวยงามนะคะ และน่าสะสมนะคะ แล้วก็ การแตกฟอร์มกอนะคะ ของเขาก็แตกได้ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบเล็กๆแตกออกมาแล้วนะคะ นะคะ ใบนี้น่าจะทิ้งใบแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วคอห้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการ ตัดเขาออกเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ แล้วเขาก็แตก หลอดออกมาใหม่นะคะ เพื่อนๆนะคะ การแยก การขยายพันธุ์ของไก่เดชานะคะ ก็เหมือนบอนสีอื่นๆทั่วๆไปค่ะ ก็คือการ แยกหน่อนะคะ กับการผ่า ผ่าชิ้นหัวนะคะ เพื่อนๆนะคะ การใช้ดินที่ปลูกนะคะ ก็เป็นดินร่วนดินโปร่งนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็มีส่วนผสมของกากมะพร้าวนะคะ แกลบนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ มี ใบมะขามแห้งโรยหน้าเขาด้วยนะคะ จะได้ทำให้เขานะคะ กัดสีได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ การรดน้ำก็รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ เพื่อนๆนะคะ รดแค่เขาอพอเขาชื้นก็พอนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรดจนแฉะนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกรดน้ำทุกวันก็ให้หาจานมารองน้ำนะคะ อรองน้ำกระถางเขานะคะ ใส่น้ำนะคะ เผื่อบางวันเราขี้เกียจรดก็ยังมีน้ำนะคะ ที่จะมา หล่อเลี้ยงลำต้นและใบของเขานะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เป็นบอนสีตระกูลไก่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ น่าสะสมนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักไก่เดชานะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะคงให้ ประโยชน์และความรู้กับเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ